สวัสดีครับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับ วันนี้ผมมานำเสนอแบงค์ห้าสิบที่ระลึกครับ ซึ่งนักสะสมจะเรียกกันว่าแบงค์ห้าสิบสมรสจะมาพร้อมปกแบบนี้เลย ผมหยิบยกให้ดูสามแบบครับ ให้ได้ชมกัน อันนี้เป็นธนบัตรที่ระลึกห้าสิบสมรสพอเปิดมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยพร้อมปกแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นธนบัตรที่ระลึกราคาห้าสิบบาท เนื่องในอภิริตอภิกิจลักษมัยมหามงคลวันราชาภิเษกสมรส พระบาทสมเด็จพระพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครบห้าสิบ ปี วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เป็นวันพระบรมราชาภิเษกครบ ห้าสิบ ปี วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ธนาคารแห่งประเทศไทยขอน้อมเกล้ากระหม่อมถวายสักการะใต้พระเบื้องพระยุคลบาท จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึก เพื่อเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณและพระปุญญาธิการสืบ ให้แผ่ไพศาลสืบไปนะครับ ก็จำนวนการผลิตครับ เรามาดูกัน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือในรูปแบบของปก แล้วก็ผมได้ทำเข้ากรอบ พร้อมปกแบบนี้เลยทำมาแบบพร้อมพร้อมเข้ากรอบแบบนี้เลยนะ แบบนี้แล้วผมไปเอาทำเข้ากรอบนะครับ แต่ถ้าเผื่อใครอยากจะได้แบบตั้งโชว์ ผมมาในรูปแบบแบบนี้ครับ นี่เลย นี่คือเป็นแบงค์ห้าสิบ สมรสที่ระลึก มาใส่กรอบรูป เอามาให้ได้แบ่งปันให้ครับ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจ หรือว่าท่านใดที่กำลังมองหาให้เป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานเกษียณอายุราชการ หรือว่างานตกงานแต่งงานต่างๆครับ ก็สามารถมอบให้เป็นของขวัญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ามอบให้เป็นกับในงานวาระต่างๆได้นะครับเอามาให้ชมแบบนี้ นี่ผมก็จะมาเข้ากรอบแบบนี้ครับให้ดู แต่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ ผมไม่มีกรอบสำเร็จนะครับ ผมต้องให้ช่างเนี่ยเอาแบงค์ไปให้ช่างแล้วก็ทำเข้ากรอบมาแบบนี้ครับ ลองดูนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อ เผื่อแบบนี้ครับ อันเนี้ยก็จะเป็นแบบปกนี้เลย พี่จะไปเอาเข้ากรอบเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมติด ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ เป็นแบงค์ห้าสิบสมรสห้าสิบที่ระลึกครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับ ผมก็จะมีช่องทางในการไลฟ์สดทุกๆวันครับ ยังไงกดติดตามไว้ก่อนแล้วกันครับ กับผมนครปฐมเงินตราโบราณขอบคุณครับ